ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสาย ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสาย
สวัสดีครับ ผมคมปัญญาเอกวานิชชื่อเล่นชื่อเชน วันนี้จะมาสรุปนโยบายการจัดกิจกรรม Blue Wave Music Award และ PKW Diamond Contest นะครับ มาเริ่มกันที่ Diamond Contest กันก่อนดีกว่า อย่างที่รู้กันนะครับว่า Diamond Contest เนี่ยเป็นการประกวดร้องเพลงของนักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย และเป็นนโยบายที่พรรคเราสานต่อจากรุ่นพี่ปีที่แล้วนะครับ โดยครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วครับ ทางสภาของเรานะครับ ก็ได้จัดการประกวดวงดนตรีเพื่อชิงรางวัล Blue Wave Music Award ขึ้นนะครับ ปีนี้นะครับถือเป็นปีแรกเลยที่มีกิจกรรมนี้ขึ้น และทั้งสองกิจกรรมที่กล่าวมานะครับ ก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีครับ ทั้งสองกิจกรรมนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนโรงเรียนของเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และสอง ให้นักเรียนของเราได้แสดงศักยภาพ ส่วนตัวให้โลกได้รับรู้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่นางสาวชลิตาเฟื่องวรสกุลค่ะ
สวัสดี และพี่นางสาวชลิกาโคเจริญค่ะ
สำหรับงานของพวกเรานะคะ แรกเลยก็คืองาน Spirit Day ค่ะ
ใช่ ซึ่งพวกเราก็ได้จัดซุ้มให้น้องๆเพ้นหน้า แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปงานผลงานชิ้นโบแดงของพวกเราเลยนะคะ ก็คือ
PKW Band
PKW Band ใช่ แล้วก็เราก็ทำมาทั้งหมดหลายรุ่นแล้วนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากน้องๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนยังอยากได้ PKW Band ของเราอยู่ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ทางเฟซสภานะคะ
ค่ะ แล้วก็ PKW Band ของพวกเราหรือ Wristband เนี่ยก็ 1 เส้นนะคะ 79 บาท 2 เส้น 150 บาทเหมือนเดิมค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ต่อไปงานกีฬาสีค่ะ เราก็ได้จัดกิจกรรมให้น้องๆ มากมายนะคะ ทางกีฬาแล้วก็กิจกรรมนันทนาการนะคะ
ใช่ แล้วก็ตามนโยบายของเราพวกเราก็ได้จัดกีฬา .A ให้น้องๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ผมเพชรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของกีฬากัน กีฬามีประโยชน์มากมายทำให้เราแข็งแรง การรู้จักเพื่อนใหม่ การสร้างมิตรภาพที่ดี เปิดโลกสังคมของเราให้มากขึ้น กีฬาเป็นเครื่องสานสัมพันธ์ ระหว่างคนในภูเก็ตวิทยาลัยทุกระดับชั้น ไม่ให้ทะเลาะกัน อีกทั้งกีฬายังให้คติมากมาย เช่น การทำให้เรามีความสามัคคี รู้จักน้ำใจนักกีฬาและการให้อภัยกัน อีกทั้ง ทำให้เรารู้จักคนเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดของการเล่นกีฬานะครับ คือ ทำให้เรามีมิตรภาพที่ดีของเราและคนอื่นครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่บิวค่ะ
พี่เฟิร์นค่ะ
พี่โปค่ะ
พี่บิวค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ทางสภาของเราได้จัดทำโครงการหนังสือปันรักเพื่อน้องขึ้น เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ได้มีโอกาสบริจาคหนังสือที่ตอนนี้คิดว่าไม่ได้ใช้แล้ว หรือมันตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยให้กับทางสภา แล้วทางสภาของเราก็จะนำหนังสือทั้งหมดไปบริจาคกับนักเรียนหรือน้องๆด้อยโอกาสตามโรงเรียนชนบท ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
และหนังสือที่ได้รับมานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเรียนเท่านั้นค่ะ
หนังสือที่ได้รับมานะคะ ก็จะเป็นการ์ตูนนวนิยายหรือนิตยสารต่างๆ ก็ได้ค่ะ
ค่ะโครงการนี้นะคะ เราทำเพื่อประโยชน์ของน้องๆ และก็เด็กที่ยากไร้ค่ะ ที่ไม่ต้องไปซื้อหนังสือที่อื่นที่มาอ่านที่ก็ได้ค่ะ
อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะน้องๆบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่
จ้าค่ะและพี่
โอปอเราจะมาพูดถึงสิ่งที่สภาได้ทำให้กับโรงเรียนของเรานั่นก็คือ
ตู้ผ้าอนามัยหยอดเหรียญค่ะ และตอนนี้นะคะ ตู้ได้เดินทางถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วค่ะ
และอีกไม่นานนะคะ คงเดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะ
ที่บขสนั่นเองค่ะ แล้วพวกพี่สองคนนะคะ จะไปนำตู้นี้ค่ะ มาติดที่ห้องน้ำบายไม่รู้โรยค่ะ
ซึ่งทางสภาของเรานะคะจัดจำหน่ายเพียงแผ่นละ 5 บาท
ยาว 55 เซนค่ะ
หนา 5 เมตรค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะพวกเรานะคะเล็งถึงปัญหาของวันแดงเดือดของน้องผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ เราอยากให้น้องคนสบายน้องสาวกันทุกคนค่ะ
และพี่เชื่อว่าตู้ผ้าอนามัยนี้จะมีประโยชน์กับน้องผู้หญิงไม่มากก็น้อยนะคะ และพี่อยากให้น้องๆทุกคนรักษาตู้นี้ไว้ให้ถึงน้องรุ่นหลังๆของเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อโอค่ะเพื่อนเฟิร์ส
สวัสดีค่ะชื่อเฟิร์สค่ะเพื่อนโอ
เราสองคนเป็นเพื่อนกันค่ะ ค่ะนะคะก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมกีฬาจังหวัดนะคะ ก็คือสภาเรียนของเรานะคะ ก็คือมีหน้าที่ entertain น้องๆนะคะ ให้มีความสุขและเพลิดเพลินไปกับ กีฬาจังหวัดค่ะ กิจกรรมที่เราทำมีอะไรบ้างคะพี่เฟิร์ส
มีเล่นละครเต้น นั่นแหละ
รอ นะคะ แล้วก็มี entertain ร้องเพลงอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็เต้นนะคะ เต้นก็ สุดเหวี่ยงกันไปเลยค่ะจำได้ไหมเรียกว่าเราของเต้นยังไงเตอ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 อย่างเงี้ยแหละค่ะนั่นแหละแล้วนี้นะคะการแสดงของเรามีอะไรครับพี่เฟิร์ส
ทำได้หรอ
ทำดี
อะไรอ่ะ
กาแรง พัฒนา ไม่ใช่ แรงอาฆาต
เผาก็เล่นเคียนี่
โอ้แรงเผาค่ะ นะคะเป็นการรีมิกซ์ระหว่างแรงเงากับ
กี่เผา
กี่เผามารวมกันเป็น แรงเผาค่ะ ค่ะ นะคะ ก็เราอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าขอบคุณมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมครั้งนั้น เรามีความสุขมากพวกในสภาทุกคนมีความสุขมากนะคะ ที่น้องๆให้ความร่วมมือกับพวกเรา และสุดท้ายนี้ก็อยากบอกว่า พวกเรา ทำดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย มึงได้ข่าวต้นปลาเมืองยัง
เออใช่เต็มเฟซเลยว่ะ
ต้นใหญ่นะ
มากอ่ะ
เฮ้ยเข้าเฟซดีกว่า
เน็ตใช้ไม่ได้ หา Wi-Fi ดีกว่า Wi-Fi อยู่ไหน
หาไม่เจอ
ไหนวะ เฮ้ย เจอ Wi-Fi แล้ว เฮ้ยเจอ Wi-Fi แล้วฮะ
สวัสดีครับ ผมพี่นิวครับพี่จะมาบอกว่าเรื่อง Wi-Fi เนี่ยตอนนี้เนี่ยตั้งแต่พี่ได้เข้ามาทำงานสภาเนี่ยมีการติดสัญญาณ Wi-Fi มีการติดเสาเพิ่ม แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ได้มากขึ้น แต่คำถามที่ถามว่าทำไมมันไม่เร็ว ขนาดนั้นเน็ตโรงเรียนเนี่ยได้มา 30 เมกก็จริงแต่ว่าต้องมีการใช้ที่ห้องคอมห้องครูต่างๆ แล้วก็เด็กนักเรียนตั้งกี่คนเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วประเด็นต่อมาคือถามว่าทำไมเพื่อนหนูเล่นได้แต่ว่าผมเล่นไม่ได้ ก็คือ Wi-Fi หนึ่งต้นเนี่ยจะแจก IP ได้ประมาณ 200 เครื่อง ดังนั้นน้องก็ต้องมาแย่งกันเพื่อที่จะเข้ามาใช้ IP นั้นเพื่อที่จะเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็เรื่องโครงการ Wi-Fi เนี่ย ทางสภา 55 เนี่ยได้มีการคุยกับอาจารย์จักริดว่า จะมีการวางนโยบายเป็นแผนงานระยะยาวหรือคือจะมีการเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นของแต่ละภาคปีที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีการติดเสาสัญญาณมากขึ้นตามงบนะครับ พี่ก็ขอโทษด้วยที่พี่ทำให้เร็วแบบที่พูดไม่ได้ แต่ก็พี่ก็พยายามคุยกับอาจารย์ แล้วก็วางโครงการต่างๆ ไว้เพื่อที่จะให้นักเรียนของภูเก็ตวิทยาลัยทุกคนเนี่ยได้เข้ามาใช้ Wi-Fi อย่างเต็มที่เพราะว่าพี่ก็เป็นคนไอทีเหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของพวกเรานะคะ มีอะไรบ้างคะภูมิ
อย่างแรกนะครับก็คือการทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ ซึ่งเราได้ระดมเงินเรี่ยไรเป็นจำนวน 232,230 บาท
ถ้าจะไม่ผิดนะคะ
แล้วก็ได้นำไปสร้างอาคารอเนกประสงค์ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ แต่ไม่มีโต๊ะดีนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ต่อไปครับมีอะไรครับ
ต่อไปนะคะจะพูดถึงเกี่ยวกับการแข่งสภานักเรียนค่ะ คือทางสภานักเรียนของเรานะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ในการแข่งขันสภานักเรียนระดับจังหวัด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันสภานักเรียนระดับภาคนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังได้เป็นตัวแทนสภานักเรียนระดับภาคไปแข่งขันต่อที่ Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเราก็ได้รางวัล
เหรียญทองแดงค่ะ
เหรียญทองแดงนั่นเองครับแต่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะครับ
เหรียญทองประจำที่นะคะไม่ต้องถาม
ใช่ค่ะ
ค่ะและนอกเหนือจากงานเป็นชิ้นเป็นอันที่หลายๆคนได้กล่าวถึงแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหลักๆในโรงเรียนค่ะงานเล็กๆน้อยๆนะคะสภาเราเคยทำหมดแล้วนะคะตั้งแต่เย็บกระดาษนะคะจนถึงแบกไม้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆผู้หญิงที่สนใจจะเป็นสภานักเรียนนะคะต้องมีพี่ฝ้ายเป็นแบบค่ะ
เป็นเสาหลักของ
ยังไงคะพี่ฝ้าย
เซ็กซี่ค่ะน้องเซ็กซี่
สภาครับ
ต้องไงคะพี่ฝ้าย
คือมีคติเล็กๆค่ะฝากน้องๆไว้หน่อยค่ะ
ค่ะ
คนจะงามงามที่ใจใช่น้ำหนัก คนจะรักรักที่ใจใช่ต้นแขน คนจะสวยสวยที่ใจใช่หนุ่มแบน
พี่พลอยค่ะ
ใหญ่ที่แขนล่ำที่ขาอย่าได้แคร์ค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ชูครับ นี่คือนโยบายที่พี่เคยหาเสียงไว้ตอน ไหนตอนขึ้นเวทีข้างหน้าปีที่แล้วไหมปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว ใช่ปีที่แล้ว
ที่พี่บอกว่าจะเพิ่มทิชชู่ในห้องน้ำ
และ
แต่น้องๆยังไม่เห็นกันใช่ไหมพี่ขอโทษพี่ทำงานช้าไปหน่อย
แต่ว่า
เดี๋ยวพอพี่จะจบจากจะหมดวาระการเป็นสภา เดี๋ยวทุกห้องน้ำจะมีทิชชู่แบบนี้ไปวางห้องละหนึ่งม้วน
พอหมดแล้วก็หมดเลย
หมดแล้วหมดเลย เรื่องต่อไปอะไร
ถังขยะเรื่องต่อไปถังขยะ
ขยะ เอาไงถังขยะ
เมื่อคราวที่แล้วได้บอกไว้ว่าจะเพิ่มถังขยะในโรงเรียนปีนี้
นี่อะไร
ก็เลย ตกลงกันว่า
หาคำแก้ตัวมาให้ดี
จะเพิ่มถังขยะให้ กี่ถังดี
อย่างดีหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองสองสองถัง
สองพอพี่จนพี่ไม่สาม
โอเค
สองถังนะถังแบบลากได้
สีเขียวเขียว
สีเขียวๆเดี๋ยวพี่พ่นสีไว้เลยว่าสภา
โอเคค่ะแล้วก็ต่อไปก็คือ ม้าหิน
ม้าหินอ๋อม้าหิน ที่พี่เคยบอกว่าพี่จะทำให้มันเรียบน้องจะนั่งได้ไม่บาด แต่ว่า
แต่ว่า
งบประมาณในการเคลียร์มัน
ก็มันแพงน้องแพงมาก
สูงมากเลย สูงมากเลยพี่เลยทำไม่ได้เพราะสภาจน
ค่ะ
โรงเรียนไม่อนุมัติจริงๆพูดจริงๆจริงใจดูหน้าจริงใจพูดจริงๆ
ใช่ เรื่องต่อไป
ต่อไป
อ๋อเรื่องสนามบาสที่พวกเราบอกว่าปีแล้วมันต้องเสร็จแน่ๆแล้วมันจะทำใหม่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนแต่ ก็นะ
นี่อยู่โครงหลังคามาแล้วแต่ว่า หลังคาไม่มาทีแต่เขาปูพื้นกันแล้วน้องงงไหม
ค่ะ
กล้องดูพื้นหน่อย โครงหลังคามาพื้นมาแล้วแต่ กระเบื้องมุงยังไม่มา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโรงอาหาร เราจะพูดกันถึงเรื่องขยายโรงอาหารซึ่งตอนนี้มันก็ขยายเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
แต่ จำนวนโต๊ะ
ค่ะอยู่ก็คือ
มันเท่าเดิม
<laughs> โต๊ะมันน้อยเกินไป
ไม่เข้าใจ จะทำไงดี
ก็
ทำหนังสือบอกผอ.ไหมหรือว่ายังไง
ฝากสภารุ่นต่อไปแล้วกัน
ฝากสภารุ่นต่อไปแล้วกัน ดีไหมดีแหละ
ก็คงดีแหละ
เหนื่อย งานสภาเหนื่อย
ค่ะ <laughs> โอเค
พูดอะไร หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วมั้งมีอีกปะ
มีไหมหมดยัง หมดแล้วมาแล้วครับ
ก็คงหมด ค่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมจุ้ยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวพอทุกคนนะครับ ที่ไว้วางใจพวกเรา ขอบคุณคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ คอยให้คำปรึกษาคอยให้กำลังใจของพวกเราตลอดมา โดยเฉพาะอาจารย์อาวี อาจารย์อาดุล แล้วก็พี่อิงครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักพี่อิงนะครับ พี่อิงเป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนเรา พี่อิงนั้นอยู่เบื้องหลังทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างเพื่อพวกเราจริง ๆครับ และอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะขอบคุณ ถึงแม้ท่านจะเกษียณไปแล้ว แต่ท่านก็ทำให้ผมได้สภาทุกคน ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ท่านก็คือผอ.สดศรีครับ ผมอยากจะขอขอบคุณท่าน อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ผมอยากจะขออภัยด้วย ถ้า บางที พวกเราอาจจะ ทำอะไรผิดพลาด ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ เพราะว่า พวกเรามีแค่ 21 คน ถ้าเปรียบในโรงเรียนก็เหมือนถังใบเล็ก ๆ ที่คอยรับทุกอย่างในโรงเรียน บางทีถังใบน้อยใบนี้ ก็อาจจะล้นไปบ้าง อาจจะทำไม่ได้ไม่เต็มที่ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ บางทีก็ได้รับงานหลายงานซ้อนๆกัน ครูหลาย ๆ คนก็ คิดว่าพวกเราทำงานแค่นิดเดียวทำงานไม่มาก ก็เลยโยนงานมาให้ แต่ว่าผมก็เต็มใจทำครับ เพราะผมคิดว่า สิ่งที่ทำไปนั้นเป็นการทำเพื่อภูเก็ตวิทยาลัย สุดท้ายนี้ที่ผ่านมาทั้งหมด ผมก็ได้ทำอะไรหลายอย่าง อย่างที่ทุกท่านได้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ ถึงแม้ผมจะหมดวาระแล้ว แต่ผมยังนิ่งไม่ได้ครับ ผมได้ ไลน์ไปบอกท่านผู้อำนวยการแล้วให้ท่านเพิ่มโต๊ะอาหาร แล้วก็พัดลมในโรงอาหารส่วนที่ขยายใหม่ ซึ่งตอนนี้มีเด็กบ่นมากครับ เพราะว่าอากาศก็ไม่ถ่ายเทโต๊ะยังเท่าเดิม เวลากินข้าวก็รอกันนานอึดอัด สุดท้ายนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ผมขอสัญญาว่าถึงผมจะหมดวาระแล้ว แต่ผมก็ยังจะทำเพื่อโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนนี้อยู่ในสายเลือดของผมครับ ขอบคุณครับ พวกเราสภา5ขอขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจพวกเราและให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณครับ